สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็มาบ้านเอไอนะคะ อยู่หน้างานพี่น้อง
ไอ้ส้มสัก ไอ้ส้มสัก
บ้านไอไส้แต่ว่าเราอยู่อิสราเอลพุ่นละแต่ว่าแฟนเราอยู่นี่นะคะ พี่น้องนะคะกำลังรอพวกน้องๆมานะคะรอเบียร์บาด
ข่อยคือบ่ดัง
พาดเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งกับเขาวพุ่นน่ะมีแต่อาหารสิงโต
อืม
<laughs> พุ่นน่ะมีหอดแนวแก่โอ้ยบ่แม่นโอ้ยน้ำปลาตัวนั้น
อืม
โอ้ย
ถ้าจะกินไม่ได้บอก
เปีย เออ
ขอโทษเด้อ
<laughs> กับข้าวติชิงแห้งบ้าได้กินน้ำละมุดลำไยแท้
ฮะ
ขวดนั่นติละนั่น
โอชิแม่นน้ำปลา
ที่พะโล
เข้มครับพี่น้องเอ้ย
ที่
เออให้กึมจังมือแหน่อีกกึม
ต่อศูนย์เนาะ
บอกแล้วบ่เฮ็ด
จังมือแหน่ ตั้งตั้งตั้งสีออกแล้วตั้งสีออกแล้ว
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อันอิหยังก่อยักษ์ยักษ์
หนักแต่ต้องกินมึง
อาหารยัก
อืมอาหารยักษ์เบิ่งเนี่ยล่ะพุ่นน่ะเออ
บ่บ่ใส่เด้อมือใส่สวดเลย
จี
อ๊าดพี่น้องเอ้ย
มันจังเต็มปากเต็มคำติเบิ่งเนี่ยพี่น้องเออเออ <laughs> คักนี่แหมผักอันนี้ส้มบักอย่างแซ่บเลยส้มอำลำดีดี
ดมเบิ่งว่ามันพักกระเดา
โอ้ย
อย่างนี้อย่าง
บิดพิษ
ยอดบักอันบักกอกน้ำ
อืม
บักอย่างแซ่บเลย
หยาบสมปลื้อเนี่ย
เออ บอกมันห้ามเก็บมาอย่างดีเพราะแต่กินแล้วสิไปเก็บเอาอีกเดี๋ยวบัดทีนี้
อยู่เก็บไปอีกผมว่า
<laughs> อีหลี
แบบ กับลาบแซ่บแซ่บ
ใกล้งานเลยค่ะพี่น้องผู้ใดมานะคะไทยทีมงานเฮาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้มาเด้อนี่ เวทีสิอยู่นี่ย่างลัดมานี่เลย มานั่นนี่เลย นี่นี่เวทีสิอยู่นี่นะพี่น้อง อยู่ข้างวัดย่างลัดมานี่สองร้อยเมตรนะคะ เออนั่นเพิ่นกำลังเปิดเพลงบ่หันว่าอั่นเงียบๆเนาะโอ้ยบ่ได้เอาขากล้องมานำเนาะตั้งเนาะแซ่บหลายโอ้ยเบิ่งเพิ่นเลี้ยงดี
อืม
หลายเด้นี่แล้วว่า มาเลยมื้อแลงวันนี้ข้าวต้มข้าวเปียก
แม่น
ไปให้ทีมงานนะพี่น้องนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเด้วันนี้ เบิ่งแล้วอั่นคุมโทนน้ำยานแต่บ่มา
เอื้อยฮักอุดร
เอื้อยฮักอุดร ขอบคุณอ้ายขอบคุณซ้ายนะคะ เราติดตามมาแต่ปีแรกพุ่นเดะขอบคุณเอื้อยอ้ายกับข้าวหลายๆ
อืม
อืม
แม่เบี้ยงไหม
มนแคน
ดังบ่แห้ง
<laughs> อาเขาบ่ฮึบ่เข้าดอกเนาะไกลอยู่ดอก
เอ๊ะเอ๊ะจะบอกเขาจะบอกใส่
ฮะ
บอกใส่บอกดู
ก็ยังมานี่ล่ะเว้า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 
บอกกันน้อง แซ่บอยู่พี่น้อง
<laughs> เอากิน
แม่น
กินไปนำอันนี้ไปนำแล้วเนาะพูดถึงว่าโอ๊ยเห็นบ่
อืม ลองตรงเตียงกันเนาะ
เอออยากกินข้าวปุ้นว่าอยู่เดี๋ยวนี้บ่ทันได้อยากอันนี้ปานใด
ขอบคุณครับครับ
อยากกินข้าวปุ้น <coughs>
แหมบอกใส่ไหมบอกใส่
เออบ่ใช่ไหมบ่ใช่ไหมปากเสีย
เฮ็ดจังได้ดีพะนะ
<laughs>
ปากซี่พะนะ
อ้าย
อ้ายจุแล้วแดงใจไว้ดิ
บ่แดงบ่แดงมีวิธีเฮ็ด มันอันนี้ให้ข้อมูลให้อย่างดีพุ่นเด้อ
แค่ปลามาไหม
ฮะ
แค่ปลามา
ใส่น้ำปลาบ่
บ่
เฮ้ยไป
อยากใส่ส้ม
หืม
โอ๊ยหน้าฉันน่ะ
อยากใส่ส้มอยากใส่เค็ม
<laughs>
อืมอยากกินแก้วแบบว่าใส่ขม
อืม
โอ้เลาเฮ็ดขมซุอันติ
อืม
โอ้ บีบบักนาวใส่
มันขมไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้
แม่นกันกันกันผมเราห้ามใส่บักนาว
อืม
คันเสร็จสมก็เฮ็ดสมเลย
อืม
ติ
มันบอกมันหอมใส่กันเขาว่า
จักแล้ว
สะอ่อนคนมาเบิ่งหาพี่นั่ง
อืม
หลายแม่นบ่พี่นาง
หลาย
โอ้
คนมักก็อย่างนี้
แม่นคนมักคือหยังนี่เด้อมันลำดีมันเว้าดี
ข่าวดีว่าสั่นเขาเจ้าว่า
ขอเจ้าที่บ่ขมเลยบ่ค่ะ
เอาบ่คมบ่
จ้า
<laughs>
อืม จังเดี๋ยวไม่กินกับต้มไก่ป่ะ
อืม แก้วตาแดงธรรมดา
อืม ต้มไก่ ที่กินกับต้มไก่
อืม แซ่บแม่ทั้งลาบหมูลาบงัว สู่ลาบเอาโลดโอ๊ยได้ลาบได้ก้อยเด้อมื้อนี้
อืม
เมียนได้ลูกได้โชคได้ลาภ
อืม ได้โชคได้ลาภได้ลาภ
ได้ลาภไปไกลครับใช่มั้ยเนี่ย
อืม
อืมลาบมันก็แบบ มันกว่า
อืม
มันจะได้ไปเก็บอีกนี่ใบนี่
ก็ยังว่าได้ไปเก็บอีกคักๆ
อืม
อืม
ผมดีครับ
อืม ต้มดี พุ่นน่ะผักก็เก็บเอาอยู่เทิงต้นเด้พี่น้องพุ่น ไปบุกเก็บเอาเลยอยากกินผักหยังไปเก็บเอาอย่างเดียว ปานเรือนเจ้าของว่ะ
อืม
<laughs> จ้ะมันมันมีหม้องวางบ่ล่ะลูก <laughs>
อืม
มาถอนด้วยกัน
เออ
อืม
ถอนใส่กระโหลดไปหยังเทเลย เทโลดแม่อืม บ่ถือบ่ซ่า เอาถ้วยนี้ออกเอานี่มาไว้นี่ก็ได้ ถ้วยแก้วนั่นน่ะ
มันบ่ได้ซื้อหรอกแต่มันสิเหีย
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดที่นอนให้คนเด้อ
จ้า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 
อืม
แม่ม
นี่ ก็โอเคนะ
<laughs>
เพื่อมีคน เพื่อนเพื่อนมาอยู่
เออหามีเพื่อนๆมาเอาไว้นี่ละเออ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมา
อืมเอาพากันแวะปั๊มแท้เลย แต่ว่าอีเนาน่ะแวะแท้ ลูกพี่ก็แวะแท้เพราะว่าต้องไปชาร์จแบต รถ แต่ว่าเลาก็บ่เลาว่าเลาชาร์จบ่โดนดอกว่าเลาว่าครึ่งชั่วโมง
อืมไอ้แซ่บ
ฮะ
อันนี้ก็แซ่บแบบมั้งแม่
แม่น ซิมหมดแล้ว <laughs> เทิงอยากกินนั่นบักเขือหื้นโอ๊ย มึง เอาบักเขือหื้นมาอั่นซิมหน่วยหนึ่ง คันหื้นแรงก็สิบ่ กินนั่นนะ ของชอบเดะ
อืมไปกินยังไงหลายอย่าง
อืม แม่เพิ่นก็เปิดแต่มนต์แคนเอ้ย
อืม
พ่อเอ้ย อันเงียบๆคือว่างหั้นคืออยู่
อ่า เริ่มมาแล้ว
<laughs> เริ่มมาซะเต็มเกิบเลยทีเดียว
ดังเรื่อยๆ
เออ ดังแรงขึ้นแรงขึ้น เออนี่
อ๋อคือดังเลย
อื ม อืม คักบ่แม่นทั้งเงินทั้งหยาบ อิหยังล่ะของหวานน่ะ
น้องของหวาน
เออ อืม เด็กชายแซมสิกินของหวานให้เบิ่ง
อืมพี่น้องของหวาน
เออ อืม เฮ้ยยักษ์ยักษ์อีหลียักษ์อ้า
อืม
มี โอ๊ยกินบ่ได้ดอกแสบปาก
อืม
<laughs>
จะอึดได้
เออ
ร่างกายจะเป็นอย่างไรกินเข้าไปอึ๊บ
อืม
กินจั่งซี้กินคือมันบ่ได้วะ บ่สู้
มัก มักจะเกลือก
อืม
บ่บ่บ่ร่างกายมันบ่สู้ถามว่ากินได้บ่กินได้อยู่แต่ว่าท้องมันน่ะแหม
อืมแต่ว่าได้ใครกินข้าวเหนียวแต่ใครกินข้าวเหนียวผมบ่เป็นหยังแต่หันบ่กินข้าวเป็น
กินลงปุ๊บแสบท้องปั๊บเลย <sighs>
จุกจุกได้ละมันเผ็ด ถ้าแบบมีข้าวมันยังไงบ่เป็น
แซ่บบักฮุก แม่เบิ่งแหน่
อืม
เออ นี่ อืม เอออดบาดนี่อืม
อืม
อื้อฮือ
ผมว่าปืนไปเลยครับครับ
เต็มอัลบั้มเลยเต็มเกิบ
เต็มมาแล้วเต็มเกลือแล้ว
<laughs> เต็มเกิบคักว่ะ หันมาหันมา
มาแต่บ่าห่อ
เอา
แก้มตุยเลย
<laughs> มาตุนนะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ